นี่คือผลจากความมุ่งมั่นตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาของเขาคนนี้
คือจริงๆผมเป็นคนร้องไห้ยากมากนะเพราะว่าเพราะว่าด้วยด้วยที่ตัวเองเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบร้องไห้อะไรเงี้ยแต่ถ้าร้องก็คือร้องเลยมันเหมือนเป็นความรู้สึกที่ที่มันอยู่ข้างในจริงๆอ่ะแล้วผมทำได้จริงๆ
อืม อืม อืม
คือแบบมันดีจริงๆมันดีจริงๆครับ
แล้ว เราเก็บแต่ความอัดอั้นตันใจมาตลอดระยะเวลาสิบปีเลยเหรอกับเวทีนี้
คือมันเหมือนว่าระหว่างทางมันมีแต่ความคาดหวังนะฮะ
อืม
ความคาดหวังว่าต้องทำให้สำเร็จนะต้องทำแบบนี้นะแบบนี้นะแต่พอถึงตรงเนี้ยเราได้ทำเต็มที่ขนาดเนี้ยมันรู้สึกว่าเออบางทีมันอาจจะขึ้นอยู่กับช่วงเวลาด้วยโชคชะตาด้วยแล้วก็แบบว่าคือมันอาจจะเป็นเวลาของเรา
อืม
มันมันเลยแบบมันมีความสุขไปหมดเลย
อืม
ผมเลยรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่ผมได้เป็นตัวเองที่สุดและได้แบบปลดปล่อยความเป็นตัวเองที่สุด
ทุกวันมันคือความหวังมาทุกวันเลยไหมคะมีวันมันมันความหวังเราเต็มมาทุกวันเลยไหมเต็มร้อยมาทุกวันเลยไหม
มันก็มีมีเหนื่อยมีท้อบ้างครับถ้าถามถึงความหวังมันก็มีมีทุกวันแหละไม่งั้นไม่งั้นเราคงสู้สู้ไม่ได้ถึงตรงนี้เนาะเพราะว่าไม่ว่าจะเล็กแค่ไหนมันก็เป็นความหวังเล็กๆที่จะแบบเปิดประตูไปสู่ไปสู่ความสุขได้ที่เป็นความจริงได้มันก็มีเหนื่อยบ้างท้อบ้างครับระยะทางมันก็มันไกลมันก็เลยต้องเดินเดินเยอะหน่อยสู้เยอะหน่อยก็เป็นประสบการณ์ที่ดีด้วยครับแล้วก็มันทำให้ผมรู้ว่าแบบตัวเองยังมีอะไรอีกเยอะยังต้องเจออะไรอีกเยอะมากๆความกดดันแบบการทำงานกับมืออาชีพจริงๆอะไรเงี้ยมันมีมันมีหลายอย่างให้ผมต้องพัฒนามากๆ
แปดตลอดแปดสัปดาห์ที่อยู่ใน
บ้าน
เดอะบ้านเดอะสตาร์ครั้งนี้สิ่งที่เราได้มาคืออะไรบ้างเจมส์
โอ้โหถ้าได้มามิตรภาพเลย
อืม
มิตรภาพครอบครัวผมจะพูดเสมอว่าเพื่อนๆคือคือคือแรงขับเคลื่อนของผมในการต่อสู้ซึ่งจริงๆผมไม่เคยทำงานร่วมกับใครนะครับแต่แบบการที่ได้อยู่กับเพื่อนๆมาทำให้ผมรู้ว่าเฮ้ยบางทีแบบบางทีเราแค่มีมีความรักมีความมีความเป็นห่วงเป็นใยกันมีแบบแค่เรากอดกันอ่ะมันคือกำลังใจที่ดีมากๆอ่ะแบบบางทีเราอาจต้องการใครสักคนเราอาจต้องการเพื่อนๆเราอาจต้องการใครที่แบบคอยอยู่ข้างเราก็ได้อ่ะบางทีเราไม่ได้สู้ตัวคนเดียวอ่ะเรามีกำลังใจจากครอบครัวจากทุกคนแฟนคลับอะไรเงี้ยมาทำให้ผมรู้ว่าแบบทุกคนในชีวิตผมสำคัญกับผมมากๆครับ
แต่แน่นอนเวทีนี้คือเวทีของการแข่งขัน
ครับ
เออเราจะต้องแข่งขันกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างเวลาเพื่อนหายไปทีละคนทีละคนอะไรอย่างเงี้ย
คือด้วยที่ด้วยที่มันมันผ่านมันผ่านเวลานั้นมาเยอะแล้วเนาะ
อืม
สิบปีที่แล้วเราอาจจะแบบเฮ้ยเราอาจจะแบบต้องแข่งต้องแข่งชนะชนะชนะอะไรเงี้ยแต่พอมาถึงตอนนี้มันทำให้รู้ว่าแบบเราแค่อยากมีความสุขอะเราแค่ทำทุกรอบให้มันมีความสุขครับทำให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆรอบแค่นี้มันทำให้ผมรู้สึกว่าเออแค่นี้พอแล้วอะ
เออ อืม
กับการมาครั้งนี้มันมันและนี่คือกำไรที่แบบว่าที่มันมันเกินฝันมากๆ
เจมส์เดอะสตาร์ที่คนจะได้เห็นหลังจากเนี้ยจะเป็นยังไง
จะเป็นยังไงล่ะครับ ก็คงต้องทำงานหนัก <laughs> ทำงานได้หนักขึ้นเนาะ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ว่าคนเก่งก็มีเยอะในวงการนี้ แล้วก็เด็กๆสมัยนี้ก็โหต้องบอกว่า แล้วเดี๋ยวนี้มันทำทำเพลงทำงานกันง่ายมากขึ้นนะครับ ทุกคนแบบว่าสู้ทุกคนแบบ ทุกคนชัดเจนในแนวทางตัวเองเยอะมากๆ ก็จะทำงานให้หนักขึ้นครับ จะเอาทุกความรู้ทุกทุกทุกอย่างที่ที่เข้ามาในบ้าน เอาไปใช้ให้ได้เยอะที่สุด แล้วก็จะทำให้ดีขึ้นทำให้ตัวเองดีขึ้นพัฒนาตัวเองต่อไปครับ
เราจะแบกความกดดันต่อไปไหมบนเส้นทางสายอาชีพแต่นี่เป็นสายอาชีพแล้วนะมันไม่ใช่ไม่ใช่นัก
โอ้ไม่ คงไม่แบกแล้วมั้ง
เรื่องของจริงแล้วของจริงแล้ว
ร้องประกวดแล้ว มันคือของจริงแล้ว
เอ่อ เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันครับ <laughs> มันเป็นคือมันคือมันพูดยากแหละ เพราะว่าไอเนี้ยมันเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นมากกว่า คือถ้าถ้าเราผ่านความกดดันจากตรงนี้ไปได้อะชีวิตจริงมันใหญ่มากครับ มันกว้างมาก งานก็เยอะมาก คนก็มากหน้าหลายตา มันต้องเจออะไรอีกเยอะมากๆ ซึ่งมันอาจจะเป็นเป็นต้องเป็นการบ้านของผมแล้วที่ต้องมาทำความเข้าใจกับตัวเองเยอะขึ้นทำความเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างเยอะขึ้น
อืม อืม อืม
ก็จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นครับ แล้วก็จะทำให้ทุกคนแบบภูมิใจที่แบบเฮ้ยเลือกเรา
อา
คิดว่าอะไรชนะใจคนทั้งประเทศเขาถึงได้ทุ่มโหวตให้เราอะไรอย่างเงี้ย
ทำให้ถึงใจทั้งประเทศ
ผมว่าความสุขนะ ความสุขในการทำงานของผม ความสุขในการร้องเพลงของผม วันนี้ผมมีความสุขมาก และผมแค่อยากให้ความสุขเนี้ยตอบแทนที่ทุกคนให้ความรักผมมาแค่นั้นเองครับ
วินาทีที่พ่อแม่ขึ้นมาเป็นคน support ที่ดีของเราบนบนเวทีเมื่อกี้ความรู้สึกเราอยู่มันทำให้เขาสำเร็จแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เห็นเดินขึ้นมารู้สึกไงบ้าง
คือมันเป็นเหมือนกับว่า เมื่อก่อนมันคงกดดันเนาะ คุณพ่อคุณแม่มารอมารอตลอดเวลามารอตั้งแต่เช้า ต้องประกวดเลิกก็ดึกอะไรเงี้ย มันคงเป็นแบบว่าเฮ้ยมารอทำไมอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เรากดดันว่าแบบเขาก็มานั่งเฝ้าเราอะถ้าผิดผิดหวังก็คือเขาผิดหวังกันหมดอะครับ
อืม อา
แต่วันนี้มันเป็นเหมือนกับว่ามันวันปลดล็อก
อาทุกอย่าง
ทุกอย่าง เขาเดินขึ้นมาเหมือน ผมได้กลับบ้าน
อืม
ผมผมแค่ ผมกำลังจะได้กลับบ้าน ผมกำลังจะจะได้กลับบ้านแบบว่า ผมเหมือนเหมือนเพิ่งตื่นจากความฝันแล้วอะแล้วผมกำลังได้แบบได้กลับบ้าน มันเป็นความรู้สึกที่ตื้นตันมากๆครับ แล้วก็ดีใจที่ได้เจอพวกเขาครับ
สิ่งแรกที่อยากจะทำในวันพรุ่งนี้
สิ่งแรกเลยครับอ๋อจริงๆมันมีตารางให้ทำงานแล้วครับ
อ้าวจริงเหรอจริงเหรอ <laughs> มี
ใช่ครับ ก็คือก็คือก็คืออย่างที่บอกครับเราจะทำงานให้หนักขึ้น แล้วก็จะทำทุกวันให้คือมันเป็นอาชีพของเราอ่ะเราก็จะทำให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยเราพัฒนาพัฒนาตัวเองขึ้นจริง
อืม เออ
ๆ แล้วก็ทำงานหนักขึ้นจริงๆ แล้วเรารักในอาชีพของเราจริงๆครับ
มีบุญไว้ที่ไหนไว้บ้างไหม
อะไรนะฮะ
มีบุญที่ไหนไว้บ้างไหม
ตัวช่วยตัวช่วย
ตัวช่วยตัวช่วย
จริงๆก็ไหว้ทุกศาลนะนะ <laughs> แล้วก็มีบนบ้างครับบางบางทีแบบเฮ้ยหนูบนให้พี่เจมส์นะก็เลยคิดว่าเอาแล้วเดี๋ยวต้องมาเช็คตารางไปแก้บนอีกแล้ว
เออๆๆๆๆ
<laughs> ก็ดีใจครับที่ที่ทุกคนส่งมาแบบว่ามันมันน่ารักคือคือผมเป็นคนที่ชอบไหว้ชอบขอพรอยู่แล้วแล้วเราก็ใส่แบบก็มูเล็กๆแหละก็เหมือนศรัทธาเล็กๆเหมือนเป็นเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
อืม เออ
พอแบบแฟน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 เขาบอกว่าเฮ้ยเขามูไม่ให้นะเขาแบบว่าเขาไหว้ขอพรอะไรให้เขารู้สึกน่ารักครับ ก็ใครจะแก้บนก็เช็คตารางก่อนนะครับตอนนี้
เอออยากอยากขอบคุณ
ครับผม
เออให้ให้ขอบคุณแฟนคลับขอบคุณคนไทยทั้งประเทศอีกครั้งหนึ่งเจมส์
ทุกคนยังไงบ้าง พลังที่เขาส่งมา แรงโหวตทั้งหลายแหล่
จริงๆ ถ้าให้ขอบคุณคือ คือมันหาคำคำพูดยากมากๆกับการที่ต้องมาขอบคุณทุกๆคนนะครับ ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณมากๆขอบคุณอะขอบคุณแบบว่าที่อยู่ข้างกันตลอดที่แบบส่งความรักให้กันที่ส่งมอบความสุขให้กันผมได้กลับมาร้องเพลงอย่างมีความสุขอีกครั้งก็ ทุกคนก็คือส่วนหนึ่งของชีวิตผมในการขับเคลื่อนชีวิตผมให้มันมาถึงทุกวันนี้นะครับดีใจมากๆที่ได้มาร้องเพลงให้ทุกคนฟังดีใจมากๆที่ทุกคนรักเสียงเพลงของผมและผมจะทำให้มันดีขึ้นแน่นอนครับขอบคุณมากครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับทุกคนขอบคุณนะครับทุกคน
เจมส์ถ่ายรูปเฉยก่อนนะลูก แดนถ่ายภาพเต็มเผื่อด้วยนะ เอาไหมล่ะ